เห็นเจ็ดสิบสี่นัดนี่คือยังไม่เต็มนะครับมีเยอะกว่านี้อีกนะฮะ แม็กซ์น่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้โหไอโลมา รับไป อื้อหือก็ไล่ยิงกูจัง นอนซะ
Oh, sweet mother of mercy!
โอ้ย เพียบครับไม่ต้องห่วง ไม่ถึงไว้ถึงไหมวะ ถึงไหมวะน่ะ ไม่โดนใครเลย เฮ้ยมึงใกล้กูเกินไปแล้ว โอ้ โอ้โห ยอดหน้า
Nice.
โอเคเก็บให้หมดกระสุนปืนต้องใช้อีกเยอะ เอเอทางไหน ว้ายไอ้บ้าเอ้ยลืมไปตรงนี้มีระเบิด ขายโยน โยนตีมือแตก อืม พรุนกันไปเลยทีเดียวเชียว อะไรอะไรเขาตายกันหมดแล้วไป มีตุ๋ยกู เรียบร้อย โอเคเคลียร์หมดหรือยังเอ่ย เหมือนจะหมดหรือยังเอ่ย อ่ะในนี้หมดแล้วครับเดี๋ยวขึ้นข้างบนกันเลย ผ่านช่องแคบขึ้นไปครับนี่เป็นตรงที่น้ำลด พิสโต อะไรอยู่ไหนวะ เชดโดตายตายซะ อะไรอะไรหัวแตก
Okay.
โอเคครับ ไม่รู้ว่าเจฟกับเอเลนาเป็นยังไงบ้างนะฮะต้องรีบ ไอ้ยะเสียงลูกซองเว้ย โอ้โหมาทำไมอ่ะ มาทำไม อ่ะ
Nate, get away from him!
อืมอยู่ห่างๆเขาไว้ อุ้ยเฮียเล็งเพลินตกมาเลย ปาระเบิดใส่แม่ง
I think the coast is clear.
อืมเหลือเม็ด เดียวเอาไว้ก่อนดีกว่า
Come on.
มันใกล้ตาย แล้ว
Oh, shit.
Where are they?
I knew this would happen.
เอ้าเอเลน่าไปไหนอะ
Nate! Over here!
ชิบหายแล้วครับ
Stay down!
หมอบไว้
Jeff and Elena in trouble.
อ๋ออยู่ขวา มือครับอยู่ขวามือน่ะ ในในในซากตึกนะฮะ
There's a shock.
เราต้อง ช่วยยิงคุ้มกันฮะ
Keep your heads down.
เราจะโดนสองหัวด้วยนะต้องระวัง อะไรของพวกมึงเนี่ยฮะยืนอะไรกันเยอะแยะเนี่ย โคอี้ถอยหน่อยโอ้โหเกะกะ ลงล่างแม่งเลย เชื่อ ใครยิงวะอ๋อเอเลน่ายิงอยู่ หมด
Let's move!
หมดไหมจ๊ะ โอเคครับเดี๋ยวช่วยเอเลน่าก่อนไม่รู้ใครเป็นไรบ้าง
We better keep moving.
ต้องรีบหน่อยแล้ว
He's hit.
เจฟถูกยิงอ่ะ
Uh, I'm okay. Let me see.
จะไม่เป็นไรโหเป็นรูบอกไม่เป็นไร
All right, you're gonna be fine.
เอางี้
All right?
เราจะช่วย นายเองนายพอยืน
Think you can stand?
ไหวไหม
I think so. All right, come on,
คิดว่าน่าจะไหวนะเร็วเข้ามา ไปกันดีกว่า
No, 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 leave that. It's busted anyway. Here we go.
กล้องทิ้งไปซะมันพังแล้วเอายืน
Nate.
เน็ต
He's fine. Aren't you, Chief? All right, get that door open.
ไม่มีคนตามมาเว้ย
He's never gonna make it. We have to leave him.
เขาไม่รอด หรอก
What?
ทิ้งเขาไว้ที่นี่แหละ
No!
Get the door open, Chloe!
ไม่นะเปิดประตูโคอี้เราจะไม่เราถูกฆ่ากันหมด
You're gonna get us all killed!
อืมโคอี้ไม่งหัวเสียครับอยากจะไปกับเดรกแค่สองคนฮะ ต้องมีผู้ ติดตามและบาดเจ็บจะพา
Come on,
กันตายหมู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
go, Nate.
ฮะ
I'll cover you.
แต่ว่าความโซอยู่ที่เดรกครับต้องมา
Okay,
แบกมันอีก
we gotta get out of here. Let's go.
Elena, barricade the door!
Got it.
โคอี้แม่งไม่เต็มใจนะครับแต่ถึงเวลามันก็ช่วยฮะ ก็ถือว่าเป็นคนดีฮะ
Come on!
เพราะว่ามันไม่ได้ดีแต่ปากฮะมันช่วย
We can't do this.
Just go!
ไปเลย
Whoa!
โว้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 มีตัวยิง ซ้าย
Take that, you bastard.
ยิงกระโปงแม่งเลือดออก
I think we're clear. Oh, look out!
เฮ้ยลืมไปหน้ายิงถังแก๊สแม่งว่ะเฮ้ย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  อะไรของมึงเนี่ยมึงมาโชว์มวยปั้มอะไรตรงนี้ สัตว์บีบคอยกขึ้นเฉยเลย อะไรอะไร ถอยซะ เนี่ยเติมกระสุนแมกกาซีนมือเดียว
Keep up the thing. Come on, Nate.
วันศุกร์เสาร์ อาทิตย์นี้มีใครไปงาน
Come on, Jeff, you can make it.
Thailand Game Show บ้างครับ
You're gonna be okay, Jeff. You're gonna be okay. Uh, stay with me.
มีไปก็ชวนๆกันในคอมเมนต์บ้างเนอะ
Come on, this way!
ที่สยามพารากอนนะโอ้โหเดี๋ยวก็ ทางนี้ทาง นี้
Over the gate.
เดน่าโคอี้นำเราไป แล้วฮะ
Heads up! Elena!
ระวังหัวเฮ้ยโอ้โห
Oh.
เชี่ยดีไม่ตายหาเอา เอเลน่า
I'm okay.
แอมโอเคโอ้โหเป็นกูตายไปแล้ว โดนยิงหน้าแทบ ไหม้
Chloe, get out of there!
ออกจากตรงนี้เร็วโคอี้
Hey, over here!
แล้วผู้ทหารมันไม่รู้หรอว่าโคอี้แม่งมาช่วยเด็กเนี่ย มีไหม เดี๋ยวยิงตัดกำลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องอ้อมไปทางขวาฮะ อยู่อีกคูหาหนึ่ง โอ้โล่งแล้วฮะ
You gotta be joking.
แม่งมาอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยล็อกกูเล่นใช่ไหมเนี่ย แม่งไล่หลังมาเลย
Come on.
เจฟบอก โอ้ยทิ้งกูไว้เมื่อกี้ก็ดีแล้ว
Come on. Up the stairs.
ขาเสียเลยเดินมาเนี่ย <laughs> โอ้จะไม่ไหว
Come on!
Oh, all this effort, you'd think I'd known you longer, huh?
มา แล้วเด็ก นี่เราต้องแบกเจฟมาตลอดทางเลยครับ
Oh, shit!
That's all right, we can make that.
He can't.
เจฟไม่ไหว
Oh, no,
แน่
We don't have a choice.
เราต้องทิ้งเขาไว้เราไม่มีทางเลือกแล้ว
Nate?
เจฟแข็งใจไว้
Okay. You tried,
ฉันเข้าใจนะ นายตั้งใจจะช่วยเขาอะ
but it's over. He can't go any further.
แต่มันจบแล้วเขาไม่ ไหว
We can't just leave him here to die.
เราจะปล่อยเขา ตายอยู่ที่นี่ไม่
He is as good as dead already, and so are we if we don't go now.
ได้ ก็เหมือนก็ตายแล้ว แหละถ้าเราไม่เลือกตอนนี้เราต้องตายกันหมด
Then go.
Yeah,
งั้นเธออยากไปเธอไปเลย
nobody's stopping you.
ใช่ไม่มีใครห้ามเธอหรอกโอ้โหแม่งเป็นปีเป็นขลุ่ยเลยเมียหลวง
Chloe.
หายแล้วมีคนมา
I was trying to save your skin, you idiot.
ฉันอยากจะช่วยนายนะแต่นายมันซื่อบื้อ เอ้า
Chloe?
อีหลอบเดิมครับโฮ้ย ฟลินตามมาครับ
What is this?
อะไรกันเนี่ย
Sorry.
ขอโทษ
Drop the guns.
ทิ้งปืนลง
Seriously.
เดี๋ยวนี้ ผมต้องยอมครับ
Get her out of here.
พาเธอไปเธอได้รับบาดเจ็บ
She's hurt. Take her to the train.
เอาเธอที่รถไฟ
Unbelievable.
ไม่อยากจะเชื่อเลย
You just can't help yourself, can you?
นายช่วยตัวเอง ไม่เป็นหรือไงวะ
I guess that makes us even.
ก็เหมือนกันเลยวะ
Not quite.
ก็ไม่เชิงนี่ครับลาซาโลวิช มาละ
So,
แกคง
this little man
คือเดรกสินะ
is Drake. Hmm.
ใช่ไหม แม่งหยิบกริดไปแล้วครับ
Did you carry him all the way from the temple?
แกลากไอ้นี่ มันมาจากหน้าวิหารเลยใช่ไหม
Shame.
อึดจริงๆโอ้โหแม่งยิงทิ้งเลย
Now, tell me what you found in the temple.
แล้วยังไง บอกแกมาแกบอกมาว่าเจออะไรในวิหาร
The answer that you're looking for.
ก็ สิ่งที่แกกำลังตามหาอยู่เหมือนกันไง
Okay? I know where the stone is,
โอเคไหม ฉันรู้ว่า จินดามณีอยู่ที่ไหน
but you're not gonna find it without me.
แกหาไม่เจอแน่ถ้าไม่มี ฉันอยู่ด้วย
So just... just let her go,
ขอร้อง ปล่อยเธอไปซะ
and I will lead you right to it.
แล้วฉันจะพาไป อืมเดี๋ยวนี้มันเงาตามตัวฉันเอง
Ah, my shadow.
เป็นนักข่าวสาว
You are the reporter who has been biting at my heels.
แต่ฉันไม่ปล่อยเลยนะ
You better pray that he is not bluffing.
เธอควร สวดมนต์ภาวนาให้เดรกมันไม่โกหก
Search him.
Come on.
ค้นตัว นะ เจอแผนที่เอ้ามันเจอแผนที่อ่ะ ชิบหายเจอจุดมาร์กด้วย
That is brilliant, mate.
เยี่ยมเจอแล้ว
Yeah.
เพื่อนเอ๋ยนี่ไงครับ ลูกพี่
It appears you have nothing to bargain with, Mister Drake.
ฉันรู้สึก ว่าแกไม่เหลือข้อต่อรองอะไรแล้วนะคุณเดรก
Return to the staging ground. Prepare to move out.
แจ้งมาอย่างภาคพื้นดินเตรียมตัวออกเดินทางแกมากับฉัน
You come with me. You. Take care of them.
แกฆ่าพวกมันซะ
No problem.
ได้ครับลูกพี่
How can you work for that monster?
นายทำงานให้ไอ้บ้านั้นได้ยังไงวะ
Beats working against him, love.
ใครจะ กล้าหือกับมันหรอกแม่งโหดจะตายห่า
So that's it, huh?
แค่นี้เหรอ นายถึงกับฆ่าพวกเราอ่ะ
Just gonna mow us down in cold blood?
Looks that way, doesn't it?
ก็ใช่น่ะ สิ
Get up. I said get up!
ลุกนางผมทองอื้อโอ้โหต่อยหน้าหนีวิ่ง
Stop them!
He's here!
กูวิ่งเป็นปลาลาบแล้ว
Go, go!
ทีนี้
Son of a bitch!
เวนมึงเป็นนักฆ่าได้ยังไงยิงกูไม่โดน
You all right?
Yeah.
เป็นไรไหม
Keep going, keep going!
วิ่งต่อไปวิ่งต่อไป
Close, Nate.
อืมโอ้โหแม่งดักทุกทิศทุกทางเย็ดแค่ อาร์ พี จี โอ้โห
Elena, don't stop!
ระวังอย่าหยุดให้เลยนะไปเฮ้ยโอ้โหต้องปีเข้าทางซ้ายครับเอาติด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 
Hurry!
เชิดต้องรีบแล้ว
This way!
เอ้าเอเลน่าทางนี้เอเลน่า
Elena, come on, you gotta jump!
เอาไปหลบอยู่หลังกล่องกระโดดมาเลยเอ้ย
I got you!
โอ้โหฉันรับได้มาไปต่อลูกโอ้โหไม่รับได้ยังไง
This way!
อย่างนี้
Get down.
หมอบลง เราจะพ้นแล้วนะไม่เป็นไรนะ
You all right?
Never better. <laughs>
ใช่สบายอยู่แล้ว
You?
นายล่ะ
Nothing I won't heal.
สักแป๊บก็จะดีขึ้นเองอ่ะ
<clears throat>
I
โอ้ โอ้พระเจ้าน่าจะพ้นแล้วนะ
think we lost him. Never should have got you into this mess.
ฉันไม่อยากให้เธอมา เกี่ยวข้องเรื่องนี้เลยความผิดฉันเองอ่ะ
You didn't. I got here on my own.
เปล่าความผิดนายหรอกฉันเอง
Uh, I mean, you know, the,
ไม่ฉันหมายถึงเรื่องที่มันจะ เกิดต่อจากนี้มากกว่า
the rest of it.
เราจะทำยังไง
Oh, we knew what the stakes were.
เราก็รู้มันต้องแลกเปลี่ยนด้วยอะไรกับเรื่องแบบนี้
<sighs> Okay, so, uh,
อ่ะแล้วที นี้เราทำไงต่อดี
what do we do now?
I'm going after her.
เออฉันจะต้องไปช่วยโคอี้
Of course you are. Typical.
นายเป็นซะแบบ นี้นายต้องช่วยเธอทำไมอ่ะ
Go after her.
Flynn said something about a train,
ฟลินพูดถึงรถไฟ
which means they would have taken her to the rail yard
เพราะ ฉะนั้นเราต้องไปที่ลานจอดรถไฟตรงนี้ซึ่ง
here. So it should be that way,
มันจะอยู่
past the water tower there.
หลังแท้งน้ำตรงนั้น
Nate, she pulled a gun on us.
เนทโคอี้ปืนจ่อพวก เรานะเมื่อกี้อ่ะฉัน
I know.
รู้ฉันเข้าใจ
She was about to pull the trigger, too.
เกือบจะยิงเราแล้วด้วย ซ้ำ
They just beat her to it.
It's complicated.
เอ่อ พวกนั้นน่ะมันลงมือก่อน ด้วยแล้วมันก็ซับซ้อนมากเรื่องนี้ฉันอธิบายให้เธอฟัง
Yeah, I'll bet.
ทีหลัง
Flynn knew she was with me.
ฟลินรู้ว่าเธอมากับฉันนะ
If Lazarevic finds out she double-crossed him, you know what he'll do to her.
ลาซาลวิด รู้ว่าแผนซับซ้อนรู้ไหมว่าเธอต้องทำยังไง
Yeah, I've seen his handiwork.
ใช่ฉันเห็นฝีมือเขา แล้ว
Then you know I don't really have much of a choice.
งั้นเธอก็รู้ว่าฉันคงไม่มีทางไม่มีทางเลือก
Honor among thieves, huh?
ศักดิ์ศรีในหมู่โจรใช่ไหมเดรก
Something like that.
เออทำนองนั่นแหละ
I sure hope you know what you're doing.
นายคงรู้นะว่าตัว นายกำลังทำอะไรอยู่
I don't have the faintest idea.
ฉันไม่คิดอะไรบ้องตื้นหรอกนะ
Ah, good to know that some things just never change.
ฉัน ดีใจนะที่นายยังคงเป็นคงเดิมอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
Okay, let's go.
เอาละเราไปกันดีกว่า
Oh, no, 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 no.
เออไม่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 
You're not coming with me.
เธอกลับไปเลยไม่ต้องไปกับฉันเงียบเลยเล็ก
Nate, shut up, okay?
ฉันต้องไปขึ้นรถไฟ
We have a train to catch.
นะเราต้องรีบไปกันแล้ว
There's the water tower.
Right behind you.
ก็ chapter สิบสองนะครับ
Wait here.
เอเลน่าก็ขอตามไปด้วยคนฮะ
They're everywhere. Be careful.
I always am.
นอกจากต้องเอาตัวให้รอดต้องคุ้มครอง เอเลนาด้วย
Gotta get a gun.
เราไม่เราไม่มีปืนนะฮะตอนนี้เราต้องหาปืนสักกระบอกหนึ่งฮะ โดยพวกนี้มันไม่รู้เราอยู่ตรงนี้ เจออะไรไหม
Nothing yet.
ยังไม่เจออะไรเลยครับพี่ แต่เดี๋ยวมึงเจอแน่โอ้ยไม่ถึง นี่ล่ะ
That's right.
ม้วนติ้วเช็ดเคได้มาหนึ่งกระบอกครับพร้อมระเบิดหนึ่งเม็ด
Found anything yet? Nothing here.
ตรงนี้ไม่มีอะไร เฮ้ยเปลี่ยนที่ก่อนฟุบ เดี๋ยวเรารอมันมาเดินเดินมาตรงเครื่องซักผ้าครับ เงือบซะเฮ้ย ได้มาอีกหนึ่งเม็ดพร้อมอีกยี่สิบสามนัด อ่า หักคอแม่งเลยดีไหม ข้างหน้าไม่มีอะไร โอ้โหกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขนาดนี้มึงไม่รู้เรื่องหักคอแม่งเลยโง่นะ ไอ้นั่นไม่เห็นกูอีก รับไปกินน้อยนา เรียบร้อยครับสองเม็ด เฮ้ยอีกตัวอยู่ไหนวะ อีกตัวอยู่ไหนอ่ะไม่เห็นตัว เฮ้ยอยู่ไหนวะโอ้เห็นแล้ว มึงออกมา สามนัดล่วง
It's all clear.
All right, let's head to that water tower.
โอเคข้างล่างเคลียร์หมดแล้ว
Gotta find a way up there.
เดี๋ยวขึ้นไปทางนี้กันดีกว่า
Were you impressed? Got all those guys all by myself?
I don't know if I use the word impressed.
โอเคครับเดี๋ยวเรา
See anything?
There's a fire escape up here, but I can't reach it.
ดัน เอเลนาขึ้นไปด้านบน
All right, just wait up a sec.
เอาแป๊บนึง
Okay. Ugh.
Hey,
Ugh.
once you're up there, just kick it down to me.
Ugh. There you go. Hey, look what I found.
โอ้เจอทางไปต่อครับโอเคโอ้โดดสปริงเข้าเท้าแม่งดีมาก
Here we go.
เดี๋ยวนะทางนี้ล็อกเหรอ
What's the matter? Is it locked?
โดดแม่งเลยชื่อ
Uh, it's stuck.
เพื่ออ้อมไปเปิดประตูนะครับ
You know, I think it's locked from the other side.